รีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าจดทะเบียนที่จีนยากไหมเอกสารอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงทำเอกสารที่ประเทศจีนเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องจีนนิยมนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ ยุ่งกับการเตรียมเอกสารในการไปจดทะเบียนสมรสมากเลย และในที่สุดเราก็ได้ทะเบียนสมรสมาแล้ว เห็นไหมคะเจฮุนเจิงเราได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้นะคะจุ๊บจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าการทำเอกสารที่ประเทศจีนเป็นยังไงบ้าง จุ๊บจะทำการแบ่งขั้นตอนในการทำเอกสารที่ประเทศจีนออกเป็นสาม step ด้วยกันนะคะ ในสาม step นี้เนี่ยจุ๊บจะอธิบายให้ละเอียดยิบเลยว่าแบบทำยังไงกันบ้าง เอาเป็นว่าแบบคนที่มีหรือไม่มีสามีจีน ดูปุ๊บไปทำตามได้เลย ถ้าอย่างนั้นเรามาที่ step แรกกันเลยดีกว่าค่ะ step หนึ่งนะคะ เอกสารแรกที่ทางจุ๊บต้องเตรียมและขั้นตอนมันอาจจะยุ่งยากหน่อยก็คือ ทางจุ๊บจะต้องไปทำการขอเอกสารฉบับหนึ่งที่เรียกว่า 单身声明书นะคะ หรือเป็นใบรับรองสถานะโสด ก็คือรับรองในรับรองในรับรองอีกทีหนึ่งไม่รู้รับรองว่าฉันโสดกี่ครั้งอะไรเงี้ย คือคนจีนอาจจะไม่เชื่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ เราจำเป็นต้องเตรียมเอกสารในขาในการไปขอเอกสารตัวนี้ประกอบด้วยหนึ่งคือ อ่าหนังสือรับรองโสดนะคะ ที่เราไปขอจากอำเภอหรือเขตที่ประเทศไทยที่บ้านเกิดทำเนาทะเบียนบ้านเรานั่นเอง แล้วก็เอาไปแปลเป็นภาษาอังกฤษหลังจากนั้นเอาไปรับรองที่กรมการกงสุลไทย และเอาไปรับรองอีกครั้งหนึ่งที่สถานทูตจีนนั่นเองค่ะ อันต่อไปก็คือหนังสือเดินทางของเรานะคะ พร้อมด้วยสำเนาหนังสือเดินทางหนึ่งฉบับนะคะ ก็คือสำเนาหน้านี้นั่นเองอ่ะแล้วก็อันต่อไปนะคะจะเป็น จะเป็นหน้าวีซ่าเดี๋ยวหาก่อนวีซ่าเยอะมาก อ่ะจะเป็นหน้าวีซ่าตัวนี้นะคะ คือจะเป็นหน้าวีซ่าหน้านี้ที่เราเป็นเรามีวีซ่าอยู่ในก็คือวีซ่าของจุ๊บก็เป็นวีซ่าทำงานนะคะ จุ๊บก็ถ่ายหน้านี้ใช้แนบไปค่ะ หนึ่งฉบับนะคะ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็น หาก่อน จะเป็นหน้า จะเป็นหน้านี้ค่ะ ก็คือจะเป็น จะเป็นตัวนี่หน้าหน้าที่เรามีการประทับตรา มีการปั๊มตมขาเข้าของประเทศจีนนั่นเองซีล็อกหน้านี้ไปให้เขาด้วยนะคะหนึ่งฉบับเหมือนกัน อันนี้ก็คือจะเป็นเอกสารที่คนไทยเราต้องเตรียมนะคะ แล้วก็เอกสารของคนจีนที่ต้องเตรียมก็คือในส่วนของอ่าบัตรประชาชนนะคะ หรือสำเนาหรือหนังสือเดินทางนั่นเอง พร้อมด้วยสำเนาหนึ่งฉบับอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ จุ๊บไปขอหนังสือ 单身声明书ที่สถานทูตไทยที่ปักกิ่งนั่นเองค่ะ โดยที่จุ๊บก็มีการทำการนัดหมายล่วงหน้า สอง วันนะคะ โดยการติดต่อเข้าไปที่สถานทูตไทย ก็จะมีเบอร์โทรตรงนี้แล้วก็อีเมลนะคะ ใครสะดวกโทรโทร ใครสะดวกส่งอีเมลก็ส่งอีเมลไปสอบถามเจ้าหน้าที่กันได้นะคะ ในส่วนของสถานทูตไทยจะบอกว่าเจ้าหน้าที่น่ารักมาก ทุกคนคือน่ารักจริงๆ คือตอนโทรก็น่ารักขนาดเราไปถึงช้าแล้วก็จะโทรไปบอกเขาก่อนว่าเราอาจจะไปถึงช้าเพราะ flight delay เขาก็ตกใจว่าแบบเราบินมาไกลมากอะไรเงี้ยเขาก็ยิ่ง nice ไปใหญ่ก็คือแบบเออแบบเหินเขออ้ายมากๆเลยนั่นเองนะคะ โดยที่ในส่วนของสถานทูตไทยจะเปิดทำการในเวลาช่วงเช้าก็คือจะเป็น เก้าโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายจะเปิดทำการบ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็นนั่นเองค่ะอ่าแล้วก็คำเตือนอีกอย่างนะคะ ตอนของจุ๊บการไปขอเอกสารฉบับนี้ ต้องให้สามีหรือภรรยาเราที่เป็นคนจีนไปด้วยนั่นเองนะคะ คืองงมากเลยทุกคนมีความงงว่าแบบเจ้าหน้าที่บอกจุ๊บบอกว่าให้จุ๊บพาแฟนไปด้วยอ่าเผื่อมีการสัมภาษณ์เกิดขึ้น เชื่อไหมคะทุกคนว่าพอไปถึง เขาไม่ถามแฟนจุ๊บสักคนเลยคือแบบแฟนจุ๊บนั่งนั่งนั่งงงๆว่าแบบเขาไม่ถามอะไรฉันเลยหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แฟนจุ๊บมีหน้าที่อย่างเดียวคือ จ่ายเงินค่ะชำระเงินอย่างเดียวเลย ก็ชำระเงินในการทำเอกสารฉบับนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหยวนนั่นเองนะคะ สามารถชำระได้ทั้งเงินสดแล้วก็ผ่านจูฟูเป่าหรือว่าอาลีเพย์ก็ได้ค่ะอย่างนั้นเรามากันที่ step สอง step สองกันเลยนะคะ เอกสารที่ใช้ในการยื่นก็คือเตรียมตัวเพื่อไปจดทะเบียนสมรสนั่นเองนะคะแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งจีนนั่นเองนะคะสำหรับฝั่งไทยที่เราต้องเตรียมก็คือในส่วนของหนังสือรับรองโสดที่เราขอจากเขตอำเภอ แล้วก็ฉบับภาษาอังกฤษที่มีการรับรองมาแล้วนะคะ ก็เตรียมต้นฉบับไปด้วย แล้วก็อันต่อไปที่ต้องเตรียมก็คือในส่วนของหนังสือ单身声明书ก็คือหนังสือรับรองสถานะโสดที่ออกโดยสถานทูตไทยหรือกงสุลไทยอีกทีหนึ่งอันนี้ก็ต้องเตรียมไปด้วยนะคะ ทั้งสองตัวนี้ก็คือเขาไม่ได้ใช้ในส่วนของอ่าฉบับสำเนานะคะ จุ๊บถือเป็นต้นฉบับไปอย่างเดียวเลย แล้วก็อันอันต่อไปก็คือจะเป็นพาสปอร์ตของเรานะคะ พร้อมด้วยอันนี้ใช้สำเนาก็คือเราต้องทำการถ่ายเอกสารสำเนาหนึ่งฉบับนะคะ เตรียมไป พร้อมด้วยหน้าวีซ่าก็ถ่ายเอกสารหนึ่งฉบับเหมือนกันค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมก็คือหน้าตมที่มีการประทับตอนที่เราเข้ามาในประเทศจีนนั่นเองนะคะหนึ่งฉบับเหมือนกันค่ะ ทางฝั่งคนจีนก็คือสามีจุ๊บเตรียมเอกสารใบก็จะประกอบด้วยอ่าเหมือนกันก็คือสำเนาก็คือบัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็สำเนาหนึ่งใบนะคะ พร้อมด้วยอันนี้จะมีเพิ่มเติมมาก็คือทะเบียนบ้านตัวจริงและสำเนาหนึ่งใบเหมือนกันค่ะ เท่านี้จริงๆทุกคน เท่านี้จริงๆ แล้วต้องย้ำทุกคนว่าไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะอ่ะลืมบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมไปอีกอย่างก็คือ ตึงๆ ตึ้งๆกันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นรูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายขนาด สอง นิ้วจำนวน สี่ รูปที่เป็นพื้นหลังเป็นสีขาวนะคะ ทุกคน
ไม่ใช่สีขาวนะคะ ทุกคนต้องขอโทษด้วย แต่เป็นสีแดงค่ะ
ก็เดี๋ยวจุ๊บจะขึ้นขนาดเนาะไว้ให้ทุกคนแล้วกัน step สามขั้นตอนการจดทะเบียนสมรสนั่นเอง อันนี้อาจจะยาวหน่อยแต่เดี๋ยวเอาเป็นว่าจุ๊บสรุปให้สั้นๆแล้วกันนะคะ ขั้นตอนการจดทะเบียนสมรสอันดับแรกเลย เราต้องทำการนัดหมายล่วงหน้า ก็คือต้องให้ทางสามีหรือภรรยาเราที่เป็นคนจีน ติดต่อไปยังเขตหรืออำเภอที่อยู่ในสำเนาทะเบียนบ้านอยู่ในทะเบียนบ้านของเขานะคะ เหมือนทางของจุ๊บจุ๊บได้ให้สามีโทรไปพอโทรไปปุ๊บทีนี้เขาก็บอกว่าเราต้องทำการนัดหมายอย่างน้อย สองถึงสาม วันล่วงหน้า โดยที่สามารถเข้าไป นัดหมายได้ในส่วนของทางแอปพลิเคชัน หรือทางเว็บไซต์ของเขตหรืออำเภอนั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนเข้าไปปุ๊บเขาก็จะให้เราทำการอัปโหลดเอกสารที่ทางเขากำหนดนะคะ ก็จะเป็นเอกสารที่จุ๊บให้ทุกคนเตรียมนี่แหละ อัปโหลดเข้าไปในระบบเพื่อที่ทางเจ้าหน้าที่จะเช็คเอกสารก่อนล่วงหน้า แล้วก็เขาให้เราอัปโหลดไฟล์ของภาพวันนี้ด้วย แต่ว่าต้องบอกว่าวันนั้นที่แบบเราอัปโหลดหรือเข้าไปจองอะทางจุ๊บกับสามียังไม่ได้ถ่ายเลยทุกคน แล้วเราก็ใช้วิธีโดยการเอารูปหนึ่งนิ้วของสองคนมามาประกบกันแล้วก็ถ่ายรูป เจ้าหน้าที่ก็เลยแบบขำว่าแบบอุ๊ยทำไมแบบมีมีมีรูปแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยทำไปได้ อ่ะหลังจากอัปโหลดแล้วก็นัดหมายล่วงหน้าเสร็จแล้วนะคะ ถึงวันที่เรานัดหมายปุ๊บเราก็แนะนำให้ไปก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะว่าเพราะว่าเราจะได้มีเวลาในการเตรียมเอกสารได้เนาะแล้วก็พอไปถึงแล้วก็เอาเอกสารที่เราเตรียมทั้งหมดยื่นให้กับทางเจ้าหน้าที่ไปนะคะ ถ้าขาดเหลือตรงไหนเจ้าหน้าที่จะเป็นคนบอกเรามาเอง แล้วหลังจากนั้นเขาก็ให้เรากรอกแบบฟอร์ม ก็จะเป็นแบบฟอร์มประมาณนี้นะคะ ที่เจ้าหน้าที่ให้กรอก พอเรากรอกแบบฟอร์มเสร็จปุ๊บจะเป็นในส่วนของการตอบคำถามนะคะอ่ะสำหรับคำถามที่ทางเจ้าหน้าที่ให้เราทำการกรอกก็จะเป็นคำถามประมาณว่าการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสองคนมีปัญหาอะไรบ้าง เกิดอุปสรรคอะไรบ้างนั่นเองนะคะ เขาก็ให้เราตอบในเอกสาร ก็สามารถตอบเป็นภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้จุ๊บก็ให้สามีเป็นคนตอบไปเนาะ แล้วหลังจากนั้นพอตอบคำถามเสร็จนะคะ เขาก็จะเอาเอกสารที่เรากรอกเข้าไปกรอกลงในระบบ แล้วปริ้นเอกสารออกมาให้เราประมาณสามใบนะ ถ้าจุ๊บจำไม่ผิดประมาณสามใบ เขาก็ให้เราเช็คข้อมูล สิ่งที่ทุกคนต้องเช็คให้ละเอียดก็คือชื่อ อ่าเลขพาสปอร์ต แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ ว่าทางเขาเขียนข้อมูลถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่ามันจริงมีผล มันจะมันจะขึ้นโชว์ข้อมูลในเล่มเล่มนี้นะคะทุกคนอ่ะ หลังจากเช็คข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่จะให้เรากล่าวคำปฏิญาณก็คืออ่านคำปฏิญาณนั่นเองจริงๆอ่ะก็คือทางสามีจีนเขาก็จะได้เป็นภาษาจีนให้อ่านมา แล้วก็ทางของจุ๊บนะคะ จุ๊บได้เป็นเอกสารออกแนวแบบนานาชาตินิดนึงก็คือในใบนั้นจะมีทั้งภาษาอังกฤษ ภาษารัสเซีย ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น เพราะว่าเมืองที่สามีจุ๊บอยู่ก็คือต้าเหลียนนี้อยู่ใกล้กับเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นมากนะคะ คือบินไปเกาหลีแป๊บเดียว คือแป๊บๆจริงๆ บินไปทานข้าวแล้วกลับ คือแบบได้สนุกมากอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ทางจุ๊บก็เลือกอ่านเป็นภาษาอังกฤษไปนะคะ โดยที่จุ๊บถามสามีว่าทำไมเขาต้องให้เราอ่านด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆเราจุ๊บก็อ่านภาษาจีนได้ แต่ว่าเขาก็อยากให้เราอ่านเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า เพราะว่าเราเป็นต่างชาตินั่นเองสามีก็บอกจุ๊บบอกว่าเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่เขาจะต้องทำการอ่านเป็นวิดีโอเพื่อใช้เป็นหลักฐานยืนยันว่าเราทั้งสองคนทำการจดทะเบียนสมรสกันด้วยความยินยอมนะคะ ไม่ได้เกิดการบังคับขืนใจใดๆทั้งสิ้นเกิดขึ้นอะไรเงี้ย เผื่อกรณีเกิดเหตุการณ์ something ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะได้มีหลักฐานแสดงชัดเจนว่าเรายินยอมทั้งสองฝ่ายนะคะอ่าข้อต่อไปนะคะ หลังจากที่เราอ่านคำปฏิญาณกันเสร็จ ทางเจ้าหน้าที่จะให้เราทำการเซ็น เซ็นทั้งสามใบที่เจ้าหน้าที่ให้มานะคะ พอเซ็นเสร็จปุ๊บ เขาก็จะให้เราประทับลายมือสีแดงๆลงไปนะคะ พอประทับเสร็จหลังจากนั้น เขาก็จะให้เราทำการรอในส่วนของเล่ม เล่มสองเล่มนี้นะคะ ใช้เวลารอประมาณ สิบถึงยี่สิบนาทีได้ค่ะทุกคน และแล้วเล่มนี้ก็มาถึงมือของเราค่ะ อ่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูในเล่มกันดีกว่านะคะ ว่าในเล่มนี้มีอะไรบ้างนะคะ ในเล่มนี้ก็จะมีตาประทับต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีข้อมูล ก็ทั้งสองเล่มนี้จริงๆก็คือเล่มละของเล่มหนึ่งของจุ๊บอีกเล่มหนึ่งของสามีก็ได้คนละเล่มกลับมานะคะ หลังจากจดทะเบียนสมรสเสร็จแล้วจริงๆทางเจ้าหน้าที่ที่จีนแนะนำว่าให้เราทำการไปเปลี่ยนสถานะ หรือเอาเอกสารทั้งหมดไปทำการเปลี่ยนที่ประเทศไทยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือเราโสดที่ประเทศไทยอยู่นั่นเองค่ะ ในประเทศจีนคือเราอาจจะมีผัวไปแล้ว แต่ในไทยเรายังโสดอยู่ค่ะทุกคน จุ๊บเลยตัดสินใจกับสามีว่าเนื่องจากตอนนี้ประเทศไทยก็แบบโควิดรุนแรงมากเลย ก็คงยังไม่ได้กลับไทยในช่วงใกล้ๆนี้ ก็คิดว่าค่อยเอากลับไปเปลี่ยนตอนที่เปลี่ยนพาสปอร์ตดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนนามสกุลไปด้วยเลยนะคะ นามสกุลของสามีจุ๊บก็ตัว Y ตัว U ก็คือจะเป็นตัวนี้ ซึ่งเอาจริงๆจุ๊บก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ ใครรู้คอมเมนต์บอกจุ๊บด้วยก็ดีจะก็ดีมากเลยนะคะ จะขอกราบเลยนะคะ เพราะจุ๊บก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคน
คำเตือนข้อมูลดังกล่าวเป็นประสบการณ์ที่จุ๊บไปจดทะเบียนสมรสที่เมืองต้าเหลียน มณฑลเหลียวหนิง ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ เนื่องจากประเทศจีนใหญ่มาก ดังนั้นข้อมูลในแต่ละพื้นที่อาจไม่เหมือนกัน แนะนำให้ติดต่อไปสอบถามพื้นที่ในเขตของตนเองก่อนนะคะ
แล้วหลังจากนั้นนะคะ ต้องบอกทุกคนก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้ที่จุ๊บตั้งใจทำขึ้นมา เนื่องจากว่าจุ๊บอยากจะแนะนำแล้วก็รีวิวแล้วก็ให้ทุกคนได้ทราบข้อมูลว่าสำหรับคนที่อยากจะมาจดทะเบียนที่ประเทศจีนหรืออยากมีหลัวจีน ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะสำหรับเอกสารทั้งหมดนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือว่ามีความแตกต่างยังไง คนที่จดทะเบียนที่เมืองอื่น อะไรอย่างนี้สามารถมาคอมเมนต์หรือมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ หรือหากใครมีข้อแนะนำหรืออยากให้จุ๊บทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถมาแนะนำได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าก่อนก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้จุ๊บด้วยนะคะทุกคน และเดี๋ยวจุ๊บจะทำคอนเทนต์สนุกๆเกี่ยวกับประเทศจีนมาให้ทุกคนได้ดูกันอีกค่ะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชม บ๊ายบาย